2 งวดติด อาจารย์เทพม้านำโชค ปังต่องวดนี้ 16 พฤษภาคม 6 ม้านำโชค ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ ม้านำโชคให้ 18 มา เข้าเลขล่าง 18 เต็มๆเลยนะคะ ซึ่งเลข 18 ที่เขาให้งวดที่แล้ว นี่ก็คือคลิปที่ทางช่องได้นำมาฝากเพื่อนๆ ในงวดที่ผ่านมา ซึ่งเลข 18 ก็ชนกันเลยกับเลขลือลั่น ที่แอดมินบอกนะคะ งวดไหนถ้าชนกันกับลือลั่นก็มีโอกาสที่จะมาอย่างแน่นอน มาจริงๆนะคะ และสำหรับงวดใหม่ 16 พฤษภาคม แอดม้านำโชคก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดตัวเลขของเขานะคะ เลขบนจะมี 51 54 81 และ 84 นะคะ และสำหรับเลขล่างนะคะจะมี 21 28 91 และ 98 นะคะ ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าเลขบน 51 นี้ชนกันเลยกับหลายสำนักนะคะ 51 เนี่ยชนกันเลยกับเลขล่างของแอดแพนแพนพารวย ชนกันเลยเม็ดเดียวตัวเน้นกับอาจารย์ภูมิ ชนกันเลยกับเลขของปู่ชัยวาน ชนกันกับเลขหนุ่มเหนือ แล้วก็ชนกันกับหลายๆสำนักเลยแอดนันด้วยนะคะ เรียกได้ว่า 51 เนี่ยชนกันหลายสำนักแอดมินเคยพูดหลายคลิปเลยนะคะ และสำหรับเลขล่างของเขาเนี่ยมีเลข 28 ด้วยที่มาชนกันเลยกับเลขของปู่ชัยวาน ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าเลขม้านำโชคเนี่ยชนกันเลยกับเลขของปู่ชัยวานงวดนี้ เป็นที่น่าจับตามองและมีลุ้นอย่างแน่นอนสำหรับเลข 51 28 นะคะ ซึ่งเลข 28 เขาก็ให้มาเหมือนกันของม้านำโชค และเลข 91 ก็เป็นเลขโควิด -19 จะมาไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ และมาต่อกัน